ครับสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและผู้ที่คลั่งไคล้การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่วงของ Crypto Today และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จบลงแล้วเห็นว่าข้อมูลจากทางรายการของเรานั้น มีประโยชน์สำหรับการลงทุนก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ วันนี้เราเปิดขึ้นมาด้วยดัชนีความโลภและความหวาดกลัวในตลาด Fear and Greed Index อยู่ในอันดับสูงถึง แปดสิบ โดยล่าสุดเช้าวันนี้มูลค่าตลาดของสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกคือ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านล้านการเปลี่ยนแปลงติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาและ เก้าสิบสองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ การเปลี่ยนแปลงเมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้วณวันนี้มูลค่าตลาดของ Bitcoin นั้นอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบแปด พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็น ห้าสิบจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน มูลค่าตลาดของ Stablecoin นั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์ และมีส่วนแบ่งการตลาดเป็น เจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดคริปโตทั่วโลก โดยกราฟนี้ได้แสดงให้เห็นถึงมูลค่าและปริมาณของสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลก ซึ่งเป็นผลมาจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ การติดตามสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกในกระดานแลกเปลี่ยนทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบ กระดาน โดยเรายังคงเหลือเวลาอีก หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ชั่วโมงสำหรับการนับถอยหลัง Bitcoin Halving ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยรางวัลบล็อกของ Bitcoin จะลดลงจาก หกจุดสองห้า เหลือแค่เพียง สามจุดหนึ่งสองห้า เหรียญตามปกติ จำนวนบล็อกทั้งหมดในปัจจุบันของ Bitcoin นั้นอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหกร้อยสิบแปด บล็อก และจำนวนบล็อกก่อน Halving อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสอง บล็อก ราคาของ Bitcoin เช้านี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท โดยตัวเลขทั้งหมดในการเผาไหม้ของ LUNC สำหรับเช้านี้อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสอง ล้าน เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดแปดศูนย์แปด โทเค็น LUNC โดยล่าสุดเช้านี้ตัวเลขการเผาไหม้ LUNC ทั้งหมดอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง โทเค็น โดยยังคงมีคงเหลือปริมาณอุปทานทั้งหมดของโทเค็น LUNC นั้นอยู่ที่ หกล้านล้านแปดแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โทเค็น อุปทานหมุนเวียนทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ ห้าล้านล้านแปดแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสามแสนสองหมื่นหกพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม โทเค็น ตอนนี้ปริมาณการตลาดของ LUNC นั้นอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์หก ยู เอส ดอลลาร์ โดยเช้าของวันนี้เรามองเห็นตัวเลขของโทเค็น LUNC ที่ถูกผูกมัดอยู่ที่ เก้าแสนล้านล้านแปดหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบหกล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกจุดสามหนึ่งสอง โทเค็น และไม่ใช่โทเค็นที่ถูกผูกมัดอยู่ที่ หนึ่งแสนล้านล้านสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์เก้า โทเค็น LUNC คิดเป็นอัตราส่วนอยู่ที่ สิบหกจุดสองเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของโทเค็นทั้งหมด โดยเช้าของวันนี้เราได้เห็นการเผาไหม้ของโทเค็น Shiba Inu อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเผาไหม้ทั้งหมดจากการจัดหาเริ่มแรกของโทเค็น Shiba Inu นั้นอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ ล้านล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด โทเค็น โดยอุปทานรวมสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านล้านเก้าแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสาม โทเค็น โดยอุปทานหมุนเวียนทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านล้านสามแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบแปด โทเค็น อุปทานหมุนเวียนทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ ล้านล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นหกพันสี่สิบเจ็ด โทเค็น โดยการเดิมพันของโทเค็น Shiba Inu นั้นอยู่ที่ แปดล้านล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อย โทเค็นชิบะ โดยเช้าของวันนี้เราได้เห็นตัวเลขการซื้อขายของโทเค็น Terra Luna Classic LUNC ที่มีการซื้อขายกันบวกเพิ่มขึ้นมาถึง สิบสามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ราคาการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองศูนย์สี่ มีศูนย์นำหน้าอยู่ สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ตัวเลขการซื้อขายยังคงค่อนข้างที่จะสูง โดยล่าสุดตอนนี้ในฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวยังคงบ่งบอกว่าเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC นั้นยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นในระยะยาวในฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เอง ล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณทางเทคนิค เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงส่งสัญญาณอยู่เหนือกับเส้น Signal Line ซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงตกอยู่ในเทรนขาขึ้นในฝั่งของ volume ของ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าปริมาณการซื้อขายในช่วงของวันก่อนหน้า โดยยังคงบ่งบอกนักลงทุนถึงอันตรายที่อาจจะถูกเทขายได้ในระยะเวลาอันสั้น เรายังคงมองว่าหากเหรียญถูกเทขายลงมาจริงนั้นระดับแนวรับที่สำคัญนั้นอยู่ที่ระดับราคา หนึ่งหกเจ็ด มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ และแนวต้านที่สำคัญหากเหรียญพุ่งขึ้นไปได้นั้นอยู่ที่ สองเจ็ดแปด มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ สำหรับโทเค็น Terra Luna Classic LUNC ในฝั่งทิศทางของเหรียญโทเค็น Shiba Inu เองล่าสุดเช้านี้เราได้เห็นปริมาณการซื้อขายการแลกเปลี่ยนที่บวกเพิ่มขึ้นมาถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สามแปด มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัวชี้วัดอย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น Signal Line และตอนนี้ปริมาณการซื้อขายที่บ่งบอกจาก volume ของ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคงอยู่เหนือกว่าวันก่อนหน้านี้ โดยเรายังคงมองว่าเหรียญชิบะนั้นจะต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ เรามาลุ้นกันต่อไปว่าระหว่างเหรียญโทเค็น Shiba Inu และเหรียญ Terra Luna Classic LUNC นั้นใครจะไปถึง หนึ่ง บาทก่อนกัน ในฝั่งทิศทางของเหรียญสัญชาติไทยอย่างเหรียญ JFIN เองล่าสุดเช้านี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ บาท โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรานั้นยังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าเหรียญ JFIN นั้นยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัวชี้วัดอย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณทางเทคนิค เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคงอยู่เหนือเส้น Signal Line แต่ระดับ volume ของ เอ็ม เอ ซี ดี เองในตัว JFIN ยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับของวันก่อนหน้านี้ เรายังคงมองว่า JFIN นั้นอาจจะมีการย่อตัวลงมาได้เล็กน้อย และตอนนี้เองเหรียญ JFIN นั้นยังคงมีแรงซื้อที่ค่อนข้างที่จะมากหลังจากที่ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา JFIN ได้บวกเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และในช่วงหนึ่งเดือน JFIN นั้นได้บวกเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จบลงแล้วเห็นว่าข้อมูลจากทางรายการของเรานั้นมีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ